ไอแฮมไอแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ ทุกคนครับมาแล้วนะครับผมสำหรับตัวของนักรบเสือขาวเยสชื่ออย่างเฟี้ยวนะครับ หรือตัวของอิโนสุเกะนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตระกูลหนึ่งที่ <laughs> ไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะกับการใช้งานนะ แต่แต่เท่าที่เจอมาแล้วกัน อันนี้ผมจะรีวิวจากประสบการณ์ที่โดนตบมาแล้วก็เท่าที่เจอมานั่นเองครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าตระกูลตัวของแบบอิโนสุเกะเก่งนะ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ แต่ว่าการใช้งานของน้องมันแอบหยิบยากไปหน่อยนะครับผมในบางส่วนในบางเกมแล้วกันเนาะเออ ก็เริ่มต้นกับตัวของธาตุไฟกันก่อนแล้วกันนะครับอิโนไฟเนี่ย stat สวยมากครับ speed ร้อยสี่ครับ เอ ที เค อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม ครับ def หกร้อยยี่สิบหก ครับ แล้วก็ เอช พี อยู่ที่ สิบจุดสาม เค ถือว่าไม่แย่นะสำหรับตัวของ stat นะโอเคเลย skill ที่ หนึ่งของอิโนเนี่ยเหมือนกันทุกตัวนะก็คือตีแล้วก็ทำให้เกิด case stun เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผมอ่ะตีแล้วก็มีโอกาส stun ได้นั่นแหละนะครับส่วน skill ที่ สอง ของน้องครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวครับโดยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่จะเป็นการห้าม heal สอง turn นะครับแล้วก็มีโอกาสในห้ามอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นการอ่าใบ้เนี่ยเวลาสอง turn นะครับยิ่งเลือดของตัวเราเองอ่ะดีเท่าไหร่นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับก็ก็ห้าม heal ได้ใบ้ได้ จริงๆ skill สองของน้องเองอ่ะเก่งนะทุกคนคือ damage มันแรงมากด้วย ผมเคยเจอครั้งหนึ่งครับ skill สองของน้องเนี่ยตีผมหายไปเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ คือเจ็บจัดๆนะครับ แล้วก็ป่วนด้วย คือการใบ้เนี่ยทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะออก skill ได้เลยนะครับผม คือมันจะเหมาะกับการเล่นแบบโถมๆซีซีหน่อยๆอ่ะแบบฝั่งฝั่งของอิโนสุเกะจะต้องมีตัวลบ buff หรือชงให้น้องนะครับผมน้องจะไม่ค่อยชอบ buff ฟ้านะ ไม่ชอบแบบ buff วิวน้องจะไม่ชอบเลยอย่างพวกอาร์คไฟหรือแบบนกแก้วน้ำเนี่ยน้องหนีมากนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไปครับผมสำหรับตัวของ skill ที่ สาม กันบ้างครับ skill ติดตัวนึงถือว่ามีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออคือของน้องเนี่ยลดโอกาสนะครับที่ตนจะได้รับเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้คือเท่าที่แปะสถานะน้องมานะเรื่อยๆนะก็ก็แปะติดปกติ <laughs> แต่แต่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะไงหนุ่มโอ้ตายเร็วนะครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ลงหนึ่ง turn อันนี้อันนี้ดีจริง อันนี้เห็นเห็นภาพจริงสมมติว่าผมแปะในเรื่องของเกราะแตกอ่ะสอง turn ก็จะเหลือหนึ่ง turn นะครับอันนี้คือเก่งมากนะสถานะนี่คือเก่งมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถทำงานทับซ้อนกับเอฟเฟกต์ที่คล้ายคลึงกันได้ แล้วก็ระยะเวลาในการลดเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะลดได้แค่ไม่ต่ำกว่าหนึ่ง turn เท่านั้น คือสมมติว่ามีการแปะสถานะเกราะแตกเนี่ยสาม turn ใช่ไหมมันจะลดสอง turn แล้วก็หนึ่ง turn แต่ไม่สามารถที่จะหลักหนึ่ง turn ไปศูนย์ turn ได้ไม่ใช่นะผม คือสมมติว่าถ้าเราแปะสถานะได้ก็ตามที่มีความเป็นหนึ่ง turn แล้วอ่ะ มันก็จะค้างอยู่ที่หนึ่ง turn แค่นั้นนะครับ ไม่งั้นมันก็จะโกงเกินไปนะเพื่อนๆนะ เออ อันนี้ skill นี้ดีมากๆ นี่เห็นผลจริงๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อตัวของเราเองเนี่ยเริ่ม turn นะครับผมเราจะเป็นการ healing ให้ตัวมันเองอ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ถือว่าเป็นการ heal ที่แรงนะ ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าเอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าคือเวลาที่มันใส่ extra turn น่ะทุกคนมัน heal แรงมากแบบปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วแป๊บเดียวคือมันสามารถที่ทำให้เลือดของมันเนี่ยเต็มหลอดได้เลยนั่นเองครับ คือ heal สองทีสามสิบเปอร์นะเพื่อนๆ เก่งมากนะตัวเนี้ยนะครับผมอ่ะแล้วก็ lead ครับผมเป็นการเพิ่มพลังป้องกันอ่ะใน content arena นะครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่แย่เลยนะครับ แล้วก็ตัวของน้อง Awake เนี่ยจะได้อัตราติด critical เนี่ยสิบห้า หน่วยด้วยนั่นเองครับ ผมลองทำ stat ดูแล้ว อันนี้ส่วนตัวผมมีนะ stat ของน้องเนี่ยจะ feeling แบบวาธาตุเอ่อวาธาตุน้ำทุกคนจริงๆ ให้เราคิดถึงวาน้ำอ่ะจะใส่เป็น rune Extra Turn กับ Destroy เนี่ยค่อนข้างเห็นผลทำไมถึงว่าใส่ Extra Turn กับ Destroy ค่อนข้างเห็นผลด้วย เพราะว่าตัวของมันเองอ่ะชอบเล่นการยื้อ มันเหมาะกับการที่เล่นทีมยื้อๆหน่อย มันจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นแบบทีมแบบที่แบบโถม damage แบบวือหวามาก ถามว่าเคยเจอ damage แบบโถมๆไหมเคยเจอนะ แต่ว่ามันไม่ค่อย work อะทุกคนผมลองเล่นแล้ว มันไม่ค่อย work ถึงแม้ damage มันแรงจริงทุกคนแต่มันไม่ได้แรงถึงขั้นปิดชีพศัตรูในดาบเดียวได้อะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆอะดีไซน์ของมันอะน่าจะเหมาะกับการเล่นยื้อมากกว่านะครับแต่ทีเนี้ยผมมองว่า จุดอ่อนจุดหนึ่งของมันด้วยนะที่ที่แบบ ที่ผมเจอมานะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวของวันเองอะเจอแบบคนอื่นเล่นแล้วแบบเจอแบบวันไหมส่วนผมผมมองว่าไอการติดสถานะเนี่ยมันติดค่อนข้างง่ายไปหน่อย คือแบบลดโอกาสติดสถานะลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมว่าเหมือนเท่าเดิมอ่ะเหมือนติดเหมือนปกติไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยเว้ยทุกคนจริงๆ ผมว่าแบบปกติมากนะเออเท่าที่ผมลองใช้งานมา ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย skill ไอ้ลดเนี้ยมันลดจริงๆก็เปล่าวะ <laughs> ทำไมมันตีแล้วก็ติดบ่อยจังเลยอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันพลาดตรงนี้ไป แต่เรื่องของการร่นระยะเวลาของสถานะเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วย อยากสอง turn เป็นหนึ่ง turn เงี้ยผมว่าเฟี้ยวนะครับแล้วก็เรื่องของการฮิวให้ตัวของมันเองอ่ะยิ่งเลือดของมันดีมันก็ยิ่งตีเจ็บใช่ไหมดังนั้นน่ะการที่มัน support ตัวมันเองได้ผมว่าโอเคแล้วนั่นเองครับส่วนมากเนี่ยตัวของอีโนเนี่ยมันจะเล่นเป็น combo แบบ เน้นยื้อๆหน่อยอ่ะแบบเล่นแบบเกมแบบ late ๆหน่อยการเล่น RTA อาจจะไม่ค่อยได้เหมาะกับ กับกับผู้เล่นเริ่มต้นขนาดนั้นนะครับจะเหมาะกับคนที่มี rune มีทีมให้มันแล้วเรียบร้อยครับอันนี้เล่นยากพอสมควรครับทำ stat ยากด้วยครับเพราะว่าเลือดต้องเยอะเลือดต้องเยอะจริงนะครับเลือดแบบบวกหลังประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เลยครับแล้วก็ เอ ที เค แบบสักประมาณ แปดร้อยบวกบวกเนี่ย crit rate crit mage ต้องมีครับผมประมาณนั้น จริงๆ ทำแม่นยำด้วยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่ามันห้ามฮิวได้กับใบได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำ stat ยากเล่นยากพอสมควรนะครับแต่ถ้าหยิบถูกเกมก็ค่อนข้างเก่งอยู่ อันนี้ผมให้คะแนนประมาณเจ็ดแล้วกันนะเพราะมันทำ rune ยากเนาะเล่นยากด้วยนั่นเองครับ เท่าที่ผมลองเล่น RTA มาผมไม่ค่อยเจอน้องนะเอาจริงๆคือเจอแต่แบบน้อยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอืม ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของอิโนสุเกะนะอันนี้ก็เจอบ้างอยู่ครับเจอบ้างเจอบ้างอยู่ ถ้าให้คะแนนผมให้คะแนนเลยอยู่ที่ประมาณแปดนะครับผมจริงๆแต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้เยอะนะตัวของน้องเป็น master สาย support ที่ stat ถือว่าสวยนะใช้ได้เลยนะครับผม skill สองของน้องครับผมเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาสเกราะแตกเนี่ยเป็นเวลาสอง turn นะครับ skill เนี่ยจะไม่มีวันฉลับนั่นเองครับก็คือมีแค่คีกับไม่คีแค่นั้นเอง skill เนี่ยจริงๆแรงนะ skill สองแรงมากทุกคนจริงๆคือถ้าศัตรูมีเกราะแตกอยู่แล้วเจอ skill สองจิ้มทีเนี่ยถ้ามีแบบ buff ดาบอยู่บนหัวเนี่ยเผลอๆตายได้เลยนะครับแรงมากนะครับผมแล้วก็เออถ้าในกรณีที่แบบไม่มี buff ดาบเนี่ย skill เนี่ยก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะเจ็บพอสมควรนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ skill ที่สามเนี่ยเก่งด้วยนะครับผมก็คือเป็นการถอนในเรื่องครับในเรื่องของเอฟเฟกต์ฟ้าทั้งหมดของศัตรูทุกตัวนะครับผมถอน buff ฟ้าออกทั้งหมดเลยนะฮะของศัตรูทุกตัว ถอนเสร็จนะครับผม skill สามเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะได้รับฟื้นฟูเกจทันทีนะครับก็คือประมาณว่ากด skill สามปั๊บกดเสร็จได้เล่น turn ต่อเลยนั่นเองครับอ่าสมมติว่าเราเอามาเล่น combo ง่ายๆก็ skill สาม skill หนึ่งเพราะว่า skill หนึ่ง stun ได้นะหรือ skill สามแล้วก็ skill สองเพื่อที่จะเป็นการเกาะแตกปูทางให้เพื่อนให้เพื่อนมาทำ damage ต่อนั่นเองครับส่วนมากเนี่ยเอ่อตัวของอิโนสุเกะธาตุน้ำเนี่ยผมจะเจอกับทีม creep หรือทีมสาดไวๆเงี้ยก็จะเน้นไปทาง speed ที่มีความเร็วแบบหวือหวานะครับหรืออาจจะเป็นแบบถมโถมแบบ damage จัดๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของอิโนสุเกะธาตุน้ำนั่นเองครับส่วนมากจะนิยมใส่ rune swift กับอะไรก็ได้เซตหนึ่งนะแล้วก็เน้นไปทางทีม damage แบบ speed cri rate cri mage อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นแบบ เอ ที เค อย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นแม่นยำอย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นเองครับส่วนตัวผมผมมีน้องนะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของ leader ครับเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับใน content ตัวของ Arena นะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น lead speed นะครับถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับ Awake นะครับผมจะได้ค่าความแม่นยำยี่สิบห้าหน่วยนะครับผมอ่ะอันนี้อาจจะเป็นช่องหกเป็น เอ ที เค ก็ได้นั่นเองครับอ่ะตัวของน้องเนี่ยผมมีนะอย่างตัวของธาตุเอ่อไฟเนี่ยเห็นไหม ไฟมีครับแต่เล่นยากมากน้ำก็มีครับแต่ว่าก็เล่นยากเหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนั้นตระกูลของธาตุน้ำเนี่ยผมมีครบทุกตัวแล้วนะครับผมห้าดาวนะครับเออคือแบบชอบอ่ะคือแบบชอบเลยนะครับสะสมแบบอย่างยื้ออีหอยโลด แต่ว่าก็ตามนั้นครับนี่ มีครบนะมีครบนะธาตุน้ำผมมีแบบครบเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอืมต่อไปเลยครับผมสำหรับตัวของธาตุลมกันบ้างครับธาตุลมจริงๆเก่งนะผมให้คะแนนแบบแปดเหมือนกันนะอืมเอ้ยลืมให้คะแนนตัวนี้ตัวนี้ผมให้เจ็ด แปดเออประมาณแปดเนาะตัวนี้ผมให้ประมาณแปด เก้าแล้วกันนะก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่ถ้าต่อ combo เป็นหรือแบบเล่นทีมชิดๆกันได้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เพราะว่าลบ buff มันชัวร์มากจริงๆทุกคนแล้วก็มี lead ด้วยก็ถือว่าไม่แย่นะถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะคือถ้าหยิบถูกเกมคือเก่งนะครับตัวนี้จริงๆนะครับส่วนธาตุลมผมให้คะแนนประมาณแปดไว้ก่อนเลยอันนี้แปด เก้านะประมาณแปด เก้าอันนี้ผมให้แปดนะครับธาตุลมเนี่ยจริงๆเหมาะกับการเล่นซิกวอลโคตรๆนะครับเก่งแบบซีกเลยจริงๆนะครับผมตัวนี้ Arena RTA ได้แหละแต่ผมว่าซีกเก่งเก่งมากๆนะผมอ่ะตัวของ skill ที่สองของน้องเนี่ยจะเหมือนกับธาตุไฟนะเป็นการตีหมู่ครับห้ามฮิวได้ครับแล้วก็เป็นการใบ้ได้นั่นเองครับ skill เนี้ยยิ่งเลือดตัวเราเยอะยิ่งเลือดตัวของเราดีก็ตีแรงนั่นเองครับส่วน skill ที่สามเนี่ยคือ skill climax เลยอันนี้คือแบบ peak เลยนะครับผมเป็นการเพิ่ม buff ดาบให้ตัวของมันเองอ่ะสอง turn นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีศัตรูถึงห้าครั้งทุกคนตีห้าครั้งแม่จ๋านะครับผมถ้ากรณีที่เป้าหมายตายด้วย skill เนี้ยนะครับจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพแล้วก็ไม่สามารถชุบได้ในระหว่างการต่อสู้ครับนี่คือ skill ที่โกงมากๆนะทุกคนจริงๆมันไม่ควรเป็น monster ห้าเออไม่ไม่ควรเป็น monster สี่ดาวไว้จริงมันควรเป็น monster ห้าดาวมากกว่าว่ะในความรู้สึกของวันนะคือทุกคนลองคิดภาพดูนะ skill สามเนี่ยเพิ่ม buff ดาบให้ตัวมันเองได้แล้วก็ skill สามเนี่ยตีห้าครั้งทุกตีห้าครั้งเนี่ยคือรอดยากนะทุกคนนะสมมติว่าตีฮิตแล้วประมาณ ห้า หก เค ก็ถือว่าเจ็บแสบมากนะเจอ skill นี้ไปเนี่ยคือไข่สั่นกันบ้างอะนะจริงคือมันจะเอาไปเล่นกับพวกค่าพวกอีฟีดน้ำอ่ะค่าอีฟีดน้ำค่าแบบพวกตีแบบตายเกิดเนี่ยมันฆ่าได้แบบดีมากนะผมอย่างแบบ monster บางตัวอย่างเงี้ยที่มันแบบเล่นใน content guild อย่างเงี้ยสำหรับอีฟีดน้ำอ่ะเจออิโนสุเกะธาตุลมไปเนี่ยเหงาเลยครับผม เหงาเลยนะฮะประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่ค่อนข้างแก้ทางได้แบบพวกตายเกิดค่อนข้างเฟี้ยวนะครับ lead นะครับผมเป็นการเพิ่มอัตราติด critical นะครับในคอนเทนต์ arena เนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ awake มาจะได้ค่า critical ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับตัวของอิโนะธาตุเอ่อธาตุลมถือว่าเก่งนะผมให้แปดเลยจริงๆทำ rune ง่ายด้วยนะเน้นไปทางแบบ damage เลยอะเน้น damage จ๋าๆเลยแล้วก็ให้แบบการูด้าโยน turn เงี้ยแล้วก็เล่นเก็บงานหนึ่งศพก็คือจบแล้วนั่นเองครับเล่นง่ายทำ rune ง่ายถอดสมองมากๆจริงนะครับผมต่อไปครับอิโนสุเกะธาตุแสงอันนี้ผมให้เต็มสิบตัวนี้เก่งโคตรๆนะครับผมแม่จ๋าแม่เจ้าเลยเก่งจัดนะครับเต็มสิบทะลุสิบเอ็ดไปเลยด้วยซ้ำนะครับเก่งชิบหายนะผมตัวนี้ <laughs> เก่งแบบถึงขั้น โอ พี แล้วก็โกงเลยทุกคน stat สวยโคตรๆนะครับผม speed ร้อยสี่ครับโอ้โหไวนะไวนะแล้วก็ def อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสามครับก็ก็น้อยแต่ว่า เอ ที เค เก้าร้อยแม่จ๋าคือ เอ ที เค เยอะไปไหนเก้าร้อยเยอะมากนะทุกคนนะ เอช พี เก้าจุดเจ็ด เค ครับถือว่าไม่ได้แย่ครับ skill สองของธาตุแสงก็คือเป็นเหมือนกับธาตุน้ำเลยคือตีเป้าเดี่ยวมีโอกาสเกราะแตกได้นะครับเป็นเวลาสอง turn skill เนี้ยจะไม่มีวันฉลับนะมีแค่คีกับไม่คีแค่นั้นเองครับ skill สามนี่คือตีทีทะลุมิติครับผมแรงชิบหายครับผมอ่ะการโจมตีของน้องเนี่ยเป็นการโจมตีหมู่ครับโจมตีศัตรูทุกตัวสามครั้งครับการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการเกราะแตกเนี่ยเป็นเวลาสอง turn นะครับการโจมตีครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการลดเกจเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็การโจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม cooldown skill ของศัตรูเนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn นะฮะก็เกราะแตกลดเกจแล้วก็เพิ่ม cooldown ได้ส่วนมากนะครับคนจะเล่นเป็น speed crit damage แล้วก็เป็น เอ ที เค เลยครับเน้นแบบลบ buff ปึ้งแล้วก็ skill สามปั้งปั้งปั้งคือเราแบบหายกตีไปแล้วครับคือแบบไม่ต้องคุยกับใครเลยไปคุยกับรากมะม่วงพอตัวนี้เก่งโคตรๆนะฮะเออแล้วก็ตัวของ lead ของน้องคือดีมากครับเพิ่มพลังโจมตีในคอนเทนต์ arena นะครับให้กับตัวแบบทั้ง all around เนี่ยทั้งทีมเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับโคตรเก่งนะครับอืมแล้วก็เอา awake มานะครับได้ค่าความแม่นยำยี่สิบห้าด้วยนั่นเองครับตัวนี้ทำ rune ง่ายมากถอดสมองสุดๆนะครับแล้วก็เอ่อเล่น combo ง่ายครับผมแล้วก็เอ่อไปได้เยอะครับ arena ได้ครับ อาร์ ที เอ ได้แล้วก็คอนเทนต์กิลได้นั่นเองครับเก่งโคตรๆนะฮะคะแนนเต็มสิบผมให้สิบเอ็ดอืมเกินเก่งเกินนะผมประมาณนั้นอือฮึ ต่อไปครับผมตัวของที่เอ่ออิโนสุเกะธาตุมืดกันบ้างครับผมอ่ะจริงๆต้องบอกก่อนว่าอิโนเกะมืดเนี่ยก็ เคยเจอนะแต่ว่าไม่ไม่ได้เจอบ่อยมากอิโนะมืดเนี่ยผมให้คะแนนแปดละกันนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นกากมากมันเก่งอยู่ครับ skill สองเนี่ยเป็นการตีหมู่ครับแล้วก็เป็นการตีแล้วก็ห้าม heal ได้ตีเสร็จแล้วก็ใบได้เป็นเวลาสอง turn นะครับยิ่งเลือดของเราดีเท่าไหร่ก็ยิ่งทำ damage ได้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ที่มันโกงคือ passive skill ทุกคนตัวของน้องเนี่ยจะได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ลดเกจนะก็ไม่สามารถที่จะลดเกจน้องได้นะเออเมื่อการโจมตีเริ่มเออเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับตัวของมันเองอ่ะจะได้ค่าเพิ่มเพิ่มพลัง เอ ที เค เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราตี critical ที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่จาก passive skill มันก็แบบเพิ่ม damage เฉยๆแก แกอย่าลืมนะครับว่ายิ่งเลือดมันดีขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมันมันยิ่งตีเจ็บนะครับ ตัวนี้ build stat ง่ายมากนะครับทุกคนคือ หนึ่ง มันมีโบนัส cri เอ่อยี่สิบเปอร์แล้วเนาะสองคือมันเป็นแสงมืดครับ ดังนั้นเนี่ยทำ cri rate แค่ แปดสิบห้า ก็น่าจะเพียงพอแล้วนั่นเองครับเอ่อพอ cri rate แปดสิบห้าเนาะอืม cri rate แปดสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบ ยี่สิบ คือโบนัส cri จากมันเนาะโบนัส cri จาก passive นะครับลบด้วย ยี่สิบ เท่ากับว่าเราทำ cri rate อยู่ที่ หกสิบห้า ก็เพียงพอแล้วอะแกคิดสภาพดูดิ แกทำ cri rate หกสิบห้า แล้วแก build stat เอ ที เค กับ cri damage ได้เยอะๆอะแกลองคิดสภาพดูว่าถ้าแบบเรามีเกราะแตกกับ buff ดาบอะเจอ skill สองพี่ฟันทีเนี่ยคือร่วงเลยนะ <laughs> แรงมากนะผมจริง ผมเคยเจอครั้งหนึ่งมั้งใน RTA ช่วงแบบเอ่อ collab มาแรกๆอะเจอ skill สองอิโนะมืดไปผมแบบโอ้โหแรงชิบหาย <laughs> แรงมากนะครับแรงแบบทะลุมิติเลยนะผมแรงจริงแรงจริง อันนี้การันตีว่าแรงแรงแบบแรงโคตรๆเลยนั่นเองครับ แต่ stat มันก็ต้องคือมันต้อง full ประมาณนึงอ่ะเออ cri damage ต้องบ้าๆหน่อยอย่างเงี้ยครับผมอ่ะประมาณนั้นนั่นเองนะครับตัวนี้เก่งนะครับเก่งมากนะผมผมให้แปดเพราะว่าหนึ่งคือตัวแทนแบบนี้มันเยอะเออตัวที่แบบมี skill แบบ damage ท้มโถมเนี่ยมันแทนมันเยอะนะครับแล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือมึงเป็นแสงมืดเพื่อนมันหายาก <laughs> ยอกยอกยอกเออที่พูดง่ายๆคือมันมีตัวแทนเยอะแค่นั้นแหละนะครับ leader ครับเป็นการเพิ่ม content เออเพิ่ม เอช พี ใน arena เนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ awake นะครับจะได้ในเรื่องของ lead ผู้นำแค่นั้นแหละนะครับตัวนี้ก็เน้นไปทาง rune damage หนักๆเลยนะครับผมแบบ rune ตัว A rune โทสะแบบบ้าๆเลยนั่นเองครับตีที่แบบกะช่องบ้านช่องแตกเลยนั่นเองครับอันนี้ก็ ก็เก่งต่อไปครับผมตัวนี้ก็เน้นไปทางแบบ swift ก็ได้หรือ damage ก็ได้ครับเน้น damage เร็วแรงๆนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เน้น damage ไปเลยนะฮะตัวนี้ก็เออ swift นะครับตัวนี้ก็เน้นไป extra turn destroy นั่นเองครับประมาณนี้ตระกูลของอิโนสุเกะเนี่ยจริงๆมันเก่งทุกธาตุทุกตัวนะแต่เพียงแค่มันมันมันเหมาะกับการหยิบเฉพาะเกมเฉพาะเคสซะส่วนใหญ่นะครับผมประมาณนั้นไม่ได้หยิบแบบ all around เหมือนแบบพวกทันจิโร่สักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะตัวของอิโนสุเกะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็นักรบเสือขาวเยชื่อโคตรเฟี้ยวอ่ะอืม